กราบสบายดีปะลุงกราบสบายดีเลยก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเนาะพบพอกันอีกแล้วปะลุงเอ้ย บ้านนี้ ยังบ่ได้ออกแต่ลงแต่สวนคือเก่าบ้านนี้ทำแม่เพิ่นสิพามาเอาหยัง
สบายดีพี่น้อง
บ้านนี้ก็ออกมาฮอดแล้วปะลุงเอ้ย ฮอดบ่อนเพิ่น บ่อนมันมีหวายแหละเนาะนี่ก็หวาย นี่ก็นี่ก็ เฮากำลังสิตัดบาดนี้ เฮาสิให้เฒ่าแม่เพิ่นเป็นตากล้องให้เพราะว่า ยันน้ำปักมือเพิ่นปะลุงเอ้ยเฮาสิเป็นคนตัดอ้าวเฒ่าแม่เป็นตากล้องเด้อบาดนี้
กำลังถางพี่น้องเอ้ยเพื่อที่ได้กินไว้ก็บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นนี่แหละปะลุงเอ้ย ว่าง่ายๆกะ เคยเห็ดเคยเอาอะไรกะคือว่าบ่ได้ยากปานใด ถ้าผู้ใดบ่เคยเอานี่ก็หอ
ปักมือได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีน้ำช่องล่างอยู่เนาะอดสติ
แม่นแหละ
ไว้อันนี้หาไว้เพิ่นบ่ได้ปลูกได้พี่น้องแต่ว่าทางลงทางป่าออกแล้วก็มีไว้มาเกิดเลยได้พี่น้องเอ้ย
ไว้ นี่
พอเพิ่นบ่ได้ปลูกพอเพิ่นทาง ป่าออกเลยมันก็มีมาเกิดโลดพี่น้องเอ้ย
ไว้จากธรรมชาติเนาะ
แมน
ถ้าไว้ปลูกนี่ลำใหญ่กว่านี้ได้ปะลุงเลย
อันอันหวายในดงนี่มันหลายได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคำว่าป่าแป้นนี่
นี่ เบิ่งน้ำน้ำกัดปะลุงเลย โอ้โหพูนะ
เป็นตาย่านพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
วันนี้สติมันสิหลีออกพี่น้องเอ้ย เออ
ที่หลีกันแน่นี่แหละปะลุงเลยนี่
หากยังมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ยถ้าจับแนวใดแนวหนึ่งก็ได้ปักมืออีกได้สำนี้ก็ดี
เขาก็สิเอาจัก สี่หาลำพู้นแหละเนาะ ว่าง่ายๆก็
เอามือป่นพี่น้องเอ้ย
พอได้อยู่พออยู่พอกินพู้นแหละเนาะ
เพราะว่าเขาขอเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเอาโลดเพิ่นว่า บ่อึดบ่อยากดอกเพิ่นว่า
ต้องตัดออกแนวนี้นำปลูกไง
พ่อแม่ทั้งพ่อทั้งแม่และเขาขอน้ำเพิ่นทั้งสองคนอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ว่าเออขึ้นไปตัดเอาโลดเด้อเพิ่นก็ว่า
เพิ่นก็เฒ่าเลยปลูกเลยเพิ่นสิให้มาตัดให้กัน
<laughs>
จักหน่อยเพราะว่าโอ้ใช่ผู้เฒ่าเพราะว่า อืม ได้แล้วได้แล้วหนึ่งงานปลูกเลยตัดต่ออีกไป
นี่ ดอกยังเด้อันนี้ดอกยังพี่น้องแค่มางามเลยนี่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  จะคือดวงพี่น้องเอ้ย เป็นหลอดเป็นหลอดเป็นเหล็กก็เป็นหลอดแล้วก็มีขนอีก วันนี้สติก็เอาอีกหนอหนึ่งพี่น้อง ลำหนึ่ง น่ะ สติเห็ดง่ายค่ะพี่น้องเอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดออกมาเลย อืม
ต้องระมัดระวังได้ปะลุงเลย
ยานอันยานงาโอ้นี่ โหอ้าโตพี่น้องเอ้ยเบิ่งกลัวน้ำโห นี่ดอกอันนี้ก็ดีนี่
เออ ออกไปแล้ว
โห
อืม เสาออกปะลุงเลย
รับมือใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยชาวแขนโห
นั่นแหละ เราตัดตัวนี้แล้วเราก็จะได้ ออกเมื่อเนาะ ออกเมื่อถ่าชุมบ่ตายอยู่โหลดพู้นแหละ นี่ก็สิเอาแป้นเมื่อเลยแป้นเหือเมื่อเลย อืม เอาไว้นี่ก่อนหาตัดอีกก่อนปะลุงเอ้ย
ผูเอามาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ตะ
ของเหือ
โอ้น้ำสาบลาบอุ้ย
มา อ๋อ เดี๋ยวเลยปะลุงเอ้ย มีแต่น้ำ
น้ำก็แหลมแหลมพี่น้องเอ้ยไปตะยาน
เดี๋ยวเราสิลอกให้ปะลุงเบิ่ง สิลอกเนาะ อืม
ถ้ายางไปนี่ก็อันตรายอตลอพี่น้องเอ้ย
ลอกเขาก็สิลอกออกแบบสีเลยนี่ นี่ สองออกแบบสีเลยได้ปะลุงเลย
ถ้าเหยียบไปอตลอเลย
แต่ว่า ถิ่มทั่วที่บ่ได้ต้องถิ่มไว้แบบสี่ นี่ อืม เดี๋ยวออกมันเป็นแบบสี่แหละปะลุงเลย ถ้าว่าอยากอนากะเอาออกอีกก็ได้เนาะ นี่ อืม เออ เอาออก จนมัน เหลือชำนี้ผู้ใดปะลุงเลย เพราะว่าถ้าหาพันขึ้นไปอีกก็มันก็สิอ่อนเนาะบาดนี้
แม่น
ถ้าเราปอกออกอีกก็มันก็อ่อนได้ปะลุงไงบาดนี้ มันก็สิหักได้เนาะ ถ้าว่าปล่อยไว้เฮิงมันก็สิเป็นแบบ ออกสีเขียวๆเนาะท่าแม่
แม่น ตัวนั้นที่แม่นมันแก่พี่น้องเอ้ย
แม่นเลย
ยังบ่ถึงยอด
เอา วันนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็มาหาเลาะหูดเอายานางเนาะ
พูดจะนางไปใส่แกงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แต่ว่าเขาแกงไว้เขาได้ใส่ยานางไปพี่น้อง
อืม กำลังหาเลาะหูดเอาพุ่นนะ โอ้ยาดงยานาง ก็บ่ได้อึดเนาะ
แมน
ไป
เอาเดินเดินไปไหน
อืม เดี๋ยวเฮาสิพาปลาลุงเฮาก็สิหูดช่วยเฒ่าแม่คือกันปลาลุงเอ้ย เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน นี่นะพี่ โอ้พุ่นนะ นี่ยานางเนาะ พูดเอาแบบสิแหละปะลุงเอ้ย อืม โอ้เนี่ยนี่แหละ นี่ นะ ยานมยานางก็บ่ได้อึดนี่
มานี่มาง่วงโอ้ยพี่น้องเอ้ย คือแต่ว่าแนวอยู่แนวกินมีวัด
แม่นแหละ อืม อืม
เขียวเขียวอันนี้มีแต่จะนั่งพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้จูดมันเนาะ
แมน
ปล่อยให้มันขึ้น แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่มีราคาได้ปะลุงเอ้ยอันนี้ก็ดี <laughs> ห่อหนึ่ง หนึ่งพันกีบเนาะ
แมน
ผู้ทางนั้นก็ แม่นหมดเลย
อันนี้เขียวเขียวนี่แมนยานางหมดพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ว่าจักสิฮู้ทางใดปะลุงเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นก็เก็บออกมาแล้วเรียบร้อย โอ้โตพู้นน่ะ มี ป
ไหวี
แล้วก็มัน อันนี้
หัวขา
ข่า แล้วก็หวายหวายก็เฒ่าแม่เพิ่นก็สิแต่งเป็นมัดเนาะ
เออ แต่งเป็นหมัดแล้วพี่น้องเอ้ยปักมือแท้ๆ
แม่นแหละ เอาละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเราก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายต่อไปปะลูกเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้กล่าวคำว่า สบายดีเนาะ สบายดีหมดผู้สุคนนั่นแหละ
เอา
ปีใหม่นี่ก็ขอให้ ปะลุงก็ โชคดีเนาะร่ำรวยหมดสุผู้สุคนเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แม่น
เงินไหลนองทองไหลเข่าเด้อ บ่เงินบืนก็ให้เกิดอยู่บ้านบ่เงินล้านเงินแสนก็ให้เกิดอยู่ปากทงปากไข่ เอฟ ซี เด้อพี่น้องสบายดี
ลาไปก่อนเนาะ
สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย